สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะเรามาเบรกข่าวกันอีกรอบหนึ่งค่ะเป็นรอบสุดท้ายเป็นเพราะว่าวันนี้ไอ้ไหลไม่กล้าขึ้นไลฟ์ไม่รู้ว่าจะต้องรีบเตรียมตัวเพราะพรุ่งนี้ดูเหมือนเขาอยากที่จะไปพาพ่อพาแม่ไปสอบปากคำที่สภ.เต่างอยก็เลยไม่มีเวลาขึ้นไลฟ์หรือเปล่าแต่มีข่าวอื่นให้ฟังกันค่ะ ค่ะดิฉันไม่รู้จะพูดยังไงดีไปดูไลฟ์ไอ้พวยนะคะ ก็หลังจากที่ทำงานไม่รู้นึกยังไง ไอ้ศาลาเครื่องเส้นที่ยกไปไว้ทางด้านหน้าข้างๆร้านกาแฟแล้วเขาบอกว่าเขาจะหันหน้าไปสู่ถนนเพื่อที่จะเป็นสวนหย่อม มีน้ำพุน้ำพุเพื่อที่จะเปิดร้านกาแฟด้านนี้ติดถนน คนจะได้มานั่งกินปรากฏว่าวันนี้ เอาไม้ฝา ไปตีปิดเพื่อที่ไอ้ เรื่องโสโครกเครื่องโสโครกด้านในจะไม่มีใครมองเห็นนะคะเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นอะไรที่หันข้างให้ถนนไม่มีการเปิดรับแล้วก็กลายเป็นว่าเอาขยะเอาอะไรไม่รู้หลักไปสุมอยู่ทางด้านหน้า ข้างๆจะเป็นป้ายลานองค์ปู่ทำให้ไอ้ป้ายลานองค์ปู่ของเขาเนี่ย ไม่ได้ขยายอะไรขึ้นมาคือไม่เป็นจุดเด่นนะคะ จากนั้นคุยไปคุยมา ก็เริ่มคุยเรื่องชีวิตก่อนที่จะเจออีเถิก แปดปีที่ทำงานเป็น กาดอยู่โรงแรมนะคะแต่ก่อนบอกว่าเป็นรปภ.ตอนหลังเป็นกาดคอยดูแลนักท่องเที่ยวแล้วทีนี้ก็พร่ำเพ้อพูดถึงเรื่องผู้หญิงใส่บิกินี่ใส่วันพีซทูพีซว่าผู้หญิงรัสเซียเนี่ยโอ้โหสวยเด็ด เห็นแล้วแบบน้ำลายหกแล้วก็เล่าว่ารู้พอรู้ภาษารัสเซียอย่างคือเล่าอย่างครึ้มไม่ได้กลัวเมียจะมาดึงหูอะไรเลยโอ้โหผู้หญิงชาตินี้สวยรับรองผิวไม่ย่นไม่มีตกกระนะเออเหมือนคนญี่ปุ่นก็จะสวยเกาหลีก็อือผิวนี่เยี่ยมเห็นแล้วน้ำลายหกแต่เสียอย่างเดียวตัวเตี้ยไปหน่อยก็คือพูดถึงเรื่องผู้หญิงที่ตัวเองเคยเห็นริมสระน้ำเพราะตัวเองเป็นกาดที่คอยเฝ้าดูอยู่แล้วก็มีการบอกว่าโอ้โหพวกนี้บางคนเขาก็ แก้ผ้าแก้ผ่อนอะไรกันตัวเองก็ไปบอกว่าไม่ได้นะอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือพูดถึงอดีตที่มันหวานฉ่ำเขาเคยเล่านะคะว่า เขาเคยชอบกับคนรัสเซียมีนักท่องเที่ยว ดูแล้วแม่งใจแตกกันทั้งคู่หรือเปล่ามาเจ็ดวัน เห็นแล้วไกด์ก็พยายามบอกนี่เขาชอบเธอนะนี่ก็ชอบเธอนะไอ้นี่ก็บอกว่าผมคงบินไปอยู่กับเขาไม่ได้เลยอยู่อย่างนี้เขาอาจจะชอบอยากจะมีเพศสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนลองของแปลกหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะคะแต่ก็มานั่งเล่าอย่างสนุกสนานแล้วก็คือเล่าไปในเรื่องที่ ให้ทุกคนแบบ ลุงนี่ผ่านมาเยอะลุงนี่เจอเด็ดๆไม่ได้คิดเลยว่า เมียที่ฟังอยู่จะรู้สึกอย่างไร ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ ดูไอ้พวยเวลาเล่าเรื่องในอดีตที่เจอผู้หญิงต่างชาติเจอผู้หญิงเก่งเจอผู้หญิงสวยแล้วแบบ โอ้มันมีความสุขมันมีอารมณ์มันเห็นแล้วน้ำลายย้อยนะคะแต่พอต้องมาเจออีเถิกเขาบอกว่านั่นเป็นช่วงที่เขาอยู่พัทยาเข้ามาเจออีเถิกตอนที่มาทำเรื่องถอนขนตูดไก่เนี่ย แต่ตรงนี้มันมีความผิดพลาดอยู่นิดนึง อีเถิกเล่าว่าผัวนี่ถูกผู้หญิงที่พัทยาหักอกมา ขี่มอเตอร์ไซค์ร้องไห้มาหา แสดงว่าตอนอีเถิกอยู่ถอนขนตูดไก่อยู่อยู่โรงงานต้องรู้จักกับไอ้พวยแล้วสิ ไม่งั้นไอ้พวยจะถูกหักอกแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ร้องไห้มาหาได้อย่างไร ไอ้พวยก็เคยเล่าว่าเคยรักกับเอ่อ reception ที่จบปริญญาเอกแต่เขาชอบผู้ชายที่รวยกว่าแต่เคยรักกันเคยหลงไหลกันมากแต่ผู้หญิงก็ทิ้งไป เลือกอนาคตที่ดีกว่า หลายอย่างค่ะแต่เป็นเรื่องความรักที่เวลาไอ้พวยพูดถึงเนี่ยนะคะตาแม่งแพรวพราวแพรวพราวแล้ว เอฟ ซี กับแอดมินหนก็พยายามบอกว่าเล่าเรื่องป้าบ้างสิ ไอ้พวยก็เลยบอกว่าเอ้ยมันคนละเรื่องกันอย่าเพิ่งเอามาปนคือเหมือนกับว่ากูกำลังมีความสุขอยู่จะให้เล่าเรื่องอีอีเน่านั่นทำไมวะกูกำลังแบบโอ้โหเพลิดกับสาวรัสเซียสาวญี่ปุ่นสาวเกาหลีขาวขาวจั่วจั่วแล้วหุ่นจะโอ้ยอินดาหุ่น slender มากไม่ใช่หัวถึกผมร่วงแล้วก็หน้าบานหลังค่อมอย่างอีเถิกเพราะฉะนั้นจะให้ไปพูดเรื่องที่มันทุเรศใจทำไม ดิฉันมีความรู้สึกว่าไอ้พวยวันนี้การที่ได้เล่าเรื่องผู้หญิงที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตมันตอนสมัยอยู่พัทยา ไอ้พวยดูมีความสุข มีความสุขมากกว่าอยู่กับอีเถิกตอนปัจจุบัน ค่ะนายวีรศักดิ์สาธุภาพหลังจากที่โดนดิฉันชำแหละ คอมเมนต์ดูเหมือนก็จะมีอาการโกรธทนายสมเกียรติแล้วก็คือ ออกมายกย่องคือพยายามจะทำให้แตกแยกว่ามึงแย่ง ผลงานของน้องยานของกูน้องยานไม่ต้องเดี๋ยวพี่จะจัดการให้พี่จะอธิบายให้จะบอกว่าไม่ต้องเสือกไอ้เสือกไอ้สัตว์ อย่าเสือกค่ะ กูราศีแมงป่อง กูคนอย่างกู ไม่อยากมีพี่ คนราศีพิจิกคนราศีแมงป่องคนไม่มีคงไม่มีพี่ชายราศีแมงดาปีกทองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณด่าดิฉันดิฉันยังรับได้ แต่การมาเรียกดิฉันตีสนิทเป็นน้องยานอย่างงู้นอย่างนี้พี่จะปกป้องน้องยานไม่ต้องเสือกค่ะ อย่าแสลม ไปปกป้องพี่รอนของคุณดีกว่าไปปกป้องน้องแอนหลานคุณดีกว่าจะไปปกป้องใครก็ไปปกป้องค่ะ ไม่ต้องเสือกเรื่องฉันฉันรับผิดชอบเรื่องฉันเองได้คุณกับฉัน เราเป็นคนละชั้นกันคนละเกรดค่ะ นี่คือแมงป่องไม่ใช่แมงดา ดิฉันไม่นิยมเกลือกกลัวกับแมงดาค่ะ ค่ะแล้วที่ผ่านมาที่พูดให้ฟังเนี่ยนายเสือพูดในไลฟ์ของเขาล่าสุดอันนี้นี่นะคะนาทีที่ยี่สิบสามกว่าๆนิดหน่อย วันนี้จะอย่าศึกน้องยานเดี๋ยวพี่จะตอบแทนน้องยานอย่างนี้เสือกค่ะเสือกเสือกไอสัตว์เสือก หนึ่งละหนึ่งแล้วนะคะ จากนั้นเขาก็พูดต่อคือทุกอย่างพยายามที่จะดิสเครดิตทนายสมเกียรติแล้วก็พยายามจะมายกว่านี่เป็นผลงานของน้องยานดิฉันพูดไปหลายครั้งแล้วดิฉันกับทนายสมเกียรติเราเข้าใจกัน กับทีมงานทนายสมเกียรติเราเข้าใจกัน แล้วดิฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยทนายสมเกียรติก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยในการที่จะ รับช่วงต่อแล้วเอาไปขยายความให้ได้ผลสิ่งที่เราต้องการคือจัดไอ้เหี้ยไหลเข้าใจไหมคะ และระวังไอ้เหี้ยหมาเห่าบางตัวอาจจะโดนไปด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสือกนะคะเก็บปีกทองไว้ดีๆค่ะเก็บปีกทองไว้ดีๆเดี๋ยวจะบินหนีไม่ทันนะคะไอ้สัตว์ ชัดไหมคะ ถัดมาเนี่ย ในนาทีที่สี่สิบเขาจะพูดไปเปิดเพลงไปนะคะในนาทีที่สี่สิบเขาเริ่มอ้างนะคะว่าตอนคดีหย่าเนี่ยเขาให้ข้อมูลน้องยานแล้วน้องยานเนี่ยรับข้อมูลเลยเพราะรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อรู้ข้อมูลเต็มแล้วก็คือตรวจสอบอะไรมาเรียบร้อยน้องยานก็รีบเอาไปโพสต์รีบเอาไปพูดไอ้เหี้ยมึงมีอะไรกับกูตอนไหนไอ้สัตว์ มึงเอาหลักฐานมาสิมึงให้ข้อมูลกูตอนไหน ตอนคดีหย่า มึงไปด่าอนามัย แล้วก็จะโดนอนามัยฟ้องเพราะบุมน้อยยุแยงเอาต้องฟ้องต้องจัด ฉันก็เลยถามไปว่า ไม่ได้ถามโดยตรงนะคะถามผ่านคนว่ามีอะไรให้ช่วยไหมเดี๋ยวจะดูให้ว่ามันเข้าข้อไหมเป็นคลิปตรงไหนอะไรยังไงที่คุณไปพูดพูดอะไรยังไงดิฉันเข้าไปนั่งดูให้ดิฉันฟังคือเขาพูดยาวพูดเปิดเพลงสองชั่วโมงพูดที่อะไรก็ไม่รู้กับอีน้องเดียอะไรเนี่ยไม่รู้พูดหาเหวอะไรกันยาวชิบหายฉันเสียเวลาไปนั่งฟังแล้วในส่วนที่ดิฉันได้ฟังไปดิฉันบอกว่า มันไม่มีการเอ่ยชื่อตรงๆแต่ถ้าถามว่าด่าแล้วรู้ไหมว่าด่าใคร รู้แต่มันไม่มีการเอ่ยชื่อตรงๆเพราะฉะนั้นมันมีทางออกอยู่นะ ดิฉันก็เก็บข้อมูลตรงนี้ให้แล้วดิฉันก็พูดไปว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยในเรื่องข้อมูลดิฉันช่วยเต็มที่เพราะฉะนั้นดิฉันก็เก็บข้อมูลให้แล้วตอนที่ไอ้เฮี้ยนี่อุ้ยโทษค่ะ เขาไป แจ้งความจำได้ไหมคะบูมเนี่ยไปฟ้องอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาด่าว่าไอ้แมงดาปีกทองไอ้หนุ่มชัยนาทอย่างงู้นอย่างนี้กูฟ้องมึงแล้ว ดิฉันก็บอกว่าถ้าเมื่อไหร่คนชัยนาทได้รับหมายฟ้องจะเป็นการยืนยันว่าคนที่บูมด่าว่าไอ้แมงดาปีกทองเนี่ยคือคนนี้เก็บตรงนี้ไว้ดิฉันเก็บข้อมูลตรงนี้ให้แล้วก็ฝากส่งไปดิฉันไม่มีไลน์เขาไม่เคยส่งโดยตรงน่าจะเป็นแอดมินของ ช่องแม่น้องชมพู่นะคะในเพจแม่น้องชมพู่ดิฉันก็ฝากไปให้ว่าเนี่ยเก็บข้อมูลมาให้แล้วตรงนี้เอาไปใช้แจ้งความได้เขาก็เอาไปแจ้งความแต่ไม่รู้ว่าเป็นแจ้งแบบไหนอะไรยังไงจากนั้นตรงนั้นก็ไม่ได้ดำเนินการต่อเพราะว่าหลังจากนั้นก็มีการหักหลังไม่คบกันแล้วกับสาวิตรีแล้วก็ไปเอออวยไปเจรจาต้าอวยกันกับอนามัยแล้วก็บุมน้อยเป็นที่เรียบร้อยรักใคร่ใยดีกันแต่ในนาทีที่สี่สิบของไลฟ์เขาโอ้โหพี่เสือพี่ก็ให้ข้อมูลน้องยานไปน้องยานก็รู้ว่าพี่เป็นคนที่ ข้อมูลแน่นข้อมูลเปรี้ยพี่ตรวจสอบมาเรียบร้อยน้องยานก็รีบโพสต์ ไอสัตว์ไอเหี้ยมึงอย่าตอแหลไอพ่อแม่ไม่สั่งสอน มีหลักฐานตรงไหนคะว่ามึงให้ข้อมูลกูมาเรื่องยากูจะต้องไปขอกับมึงทำไมในเมื่อลูกสาวกูอยู่ตรงนี้ ไอสลัดผัก อย่าเยอะค่ะ ไปฟังเอาเองแล้วถ้ามึงฟังตรงนี้ถ้ากูด่ามึงแล้วมึงรับไม่ได้มึงแจ้นไปนางลืออีกเลยคนอย่างกูกูไม่กลัวมึงไอ้เหี้ยถ้ามาพูดจาโกหกพกนมกันอย่างนี้แล้วมากลางกันอย่างนี้เนี่ยนะคะมึงกับกูเนี่ยจะมาพูดเป็นพี่น้องกันกูขี้เดียดกูรังเกียจค่ะ อีสีว่ากูอียานอย่างนู้นว่ากูอียานอย่างนี้นางโหว่ากูอย่างนู้นอย่างนี้อีเยอรมันเชฟเฟิร์ดว่ากูกูยังไม่โกรธอะไรเท่ากับมึงมาบอกว่า เรียกกูว่าน้องยานกูถือว่าเป็นการดูหมิ่นดูถูกกูมากค่ะกูพิจิกไม่ใช่พวกแมงดา อย่ามาเรียกกูเป็นพวกเป็นพี่เป็นน้อง กูขี้เดียดกูรังเกียจกูรักไม่ได้เข้าใจหรือเปล่า จากนั้นพอมาถึงนาทีที่สี่สิบห้าก็ไปดิสเครดิตทนายสมเกียรติว่าไปได้เลขลับมาสองแปดสองแปดเรื่องนี้น้องยานของพี่ทำมาก่อนน้องยานได้เลขมึงไปเอาเลขเข้ามา ไอ้สลัดผักมึงไปดูว่าเลขลับที่กูตอนที่กูแจ้งความออนไลน์เลขลับมันคืออะไรมึงไปดูชัดๆแล้วมึงอย่ามั่ว กูมีหลักฐานหมด กูพิจิกกูไม่ใช่พวกแมงดาที่พูดจามั่วไปหมด นี่คือเลขที่ดิฉัน แจ้งร้องเรียนออนไลน์แล้วก็จะมีเลขแจ้งมานะคะ อันที่จะใช้เป็น reference ได้อยู่ตลอด มันคนละเรื่องกับสองแปดสองแปดของทนายสมเกียรติ แต่ไอ้ผู้ชายคนนี้ออกมาบอกว่าทนายสมเกียรติมามั่วข้อมูลเอาเลขของดิฉันไปไม่ใช่ค่ะดิฉันยืนยันข้อเท็จจริง เลขลับที่ทนายสมเกียรติพูดน่าจะเป็นเอกสารที่ทนายสมเกียรติไปยื่นการยื่นเอกสารอะไรกับสถานที่ราชการจะเป็นเอกสารมันต้องมีเลขลับของมันต่างหาก แล้วเวลาอ้างถึงอาจจะอ้างถึงรวมว่าเริ่ม เรื่องนี้เริ่มมาจากการแจ้ง ร้องเรียนออนไลน์หมายเลขลับอันนี้แล้วก็มาเสริมอันนี้อันนี้อันนี้มันก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสิ่งที่แนบสิ่งที่ส่งมาด้วยนี่คือเลขลับของดิฉันดิฉันยืนยันแล้วนะคะว่าที่ผู้ชายคนนี้มาดิสเครดิตทนายสมเกียรติว่าทนายสมเกียรติโบ๊ะบะมาแอมแปะเอาเลขลับของดิฉันไม่ใช่ค่ะ ความจริงคือเลขลับของดิฉันคือเลขนี้นะคะ ใครจะเอาไปอวดอ้างต่อเอาจะเอาไปอ้างไปติดต่ออย่างนู้นอย่างนี้ช่างหัวแม่งมันแต่วันนี้ดิฉันพูดความจริงพูดความจริงขนาดนี้ก็ยังไม่เชื่อ ก็ช่างหัวพ่องมึง นะคะ แต่จะบอกไว้อย่างหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ สิ่งที่เขาพูดมาวันนี้ ตอแหลทั้งสิ้นค่ะ หลายคนอาจจะสังเกตผิดสังเกตว่าทำไมดิฉันไม่ไปเอาคลิปตัดมาให้เห็นเสียงชัดๆดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่าดิฉันมีปัญหากับ การดูดคลิปของคนคนนี้ไม่รู้ว่าเขาใช้โปรแกรมอะไรยังไงบางทีเวลาผ่านไปสามวันแล้วยังดูดคลิปไม่ได้มันไม่รับรองการดูดคลิปดิฉันถึงต้องบอกพิกัดว่านาทีไหนนาทีไหนและพวกคุณเข้าไปฟังกันเองช่วยเพิ่มยอดวิวให้เขาหน่อยเพราะยอดวิวแม่งน่าสมเพชมากค่ะ ไปเพิ่มยอดวิวให้เขาไปฟังเองว่าสิ่งที่ดิฉันพูดเป็นจริงไหมประมาณนาทีนี้ดูนาทีที่ยี่สิบสาม สี่สิบและสี่สิบห้านะคะ ประมาณแถวยี่สิบสามเนี่ยเริ่มพูดอุ๊ยน้องยานวันนี้อย่าศึกน้องยานตอแหลค่ะใครเป็นน้องมึงไอสัตว์ น้องอยู่ไทยมึงไปหาเขาบ้าง ลูกเขาบวชอยู่มึงไปงานบวชลูกเขาไหมหลานมึงน่ะมึงไปหรือเปล่าไอ้เหี้ย นี่กูพูดตรงๆเลยนะกู กูไม่ เมี้ยนคำอะไรแล้วถ้ามึงไม่พอใจมึงแล่นไปนางลือมึงแล่นไปนางลือมึงไปแจ้งความกูไอสัตว์กูด่ามึงตรงๆอย่างเงี้ยแหละใครจะเอาไงกับกูล่ะ กูเป็นคนแบบนี้ อะไรที่กูไม่ชอบกูเกลียดชิบหายกูขยะแขยง ไอ้ไหลแม่งจบปริญญาตรีบวชเรียนมาสิบสี่ปีมีความรู้อย่างงู้นอย่างนี้ภาษาอังกฤษไม่ได้กูยังพอเข้าใจแต่แม่งใช้เครื่องทอด ไร้น้ำมันมึงยังใช้ไม่เป็นต้องให้อีต่ายจบป หกมาสอนให้กูว่ามึงนี่น่าสมเพชถึงว่ามึงทำอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จชีวิตมึงนี่น่าสมเพชชิบหายเลยไอ้ไหล ดิฉันตามมาหลายวันแล้วค่ะตั้งแต่มีการรื้อโดมโสระพีตรงนั้นนะคะย้ายข้าวย้ายของเห็นว่าเอาบางส่วนไปตั้งที่หอพระแล้วก็คลุมไว้ดูแล้วทุเรศทุลังกาคือหอพระโดยตัวมันเองก็ สถาปัตยกรรมทุเรศชิบหายเหมือนกันค่ะ แล้วมันยังมีของอื่นอยู่ที่โดมเยอะแยะละเกะละกะดิฉันตั้งข้อสังเกตว่ามึงเอาไปไว้ที่ไหนถ้าไม่เอาไปไว้บางส่วนเอาไปไว้ใน ร้านเตี๋ยวสมสมพรปากหมาอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ตรงไหนรู้ไหมคะนี่ค่ะอันนี้เป็นร้านค้าของคำใส คำใสกับหมวดฟื้นมาอยู่แล้วจากไปโดยต้องทิ้งบ้านกับทิ้งร้านค้าเอาไว้มาเอาไปไม่ได้ต้องยกให้พวกมันใช้กัน ดิฉันนึกถึงว่ามีหลายคนที่มา เอฟ ซี ให้เงินมาปลูกบ้านอยู่ในสวนยาง พอย้ายออกไป ของทั้งหมดตกเป็นของไอ้ช่างตั้มกับอีพอลลี่ ไอ้ พวยกับอีเถิกก็ได้อะไรพิเศษแบบนี้เหมือนกัน ถ้าไอ้ชิดไม่กลับมาร้านของไอ้ชิดบ้านของไอ้ชิดก็จะตกเป็นของไอ้พวยกับอีเถิก แต่มันมีประโยชน์อะไรคะได้บ้านได้ร้านร้างๆคนในนาเหลือแม่งหล่อมแหลมมีประโยชน์อะไร แต่นี่คือสิ่งที่บอกให้รู้ว่าคนที่เข้าไปอยู่ไปลงทุนไปนู่นไปนี่การลงทุนตรงนั้นก็ตกลงกันบอกกันว่าจะจัดร้านค้าแต่ก่อนตอนอยู่ด้านหน้ายังขายได้ตอนหลังพย้ายมาอยู่ตรงนี้ถูกบังคับให้ยกย้ายมาเสียเงินค่ายกย้ายไปรอบหนึ่งแล้วนะคะเสียเงินสร้างเสียเงินค่ายกย้ายตอนออกไปเอาเหี้ยอะไรไปไม่ได้เลย คุณดูวิธีดูดซับของไอ้พวยกับไอ้เถิกก็แล้วกัน